คีย์บอร์ดมีหน้าจอมาอีกแล้วในงบแค่2ใบเทาแถมไอ้น้องนี่ยังเป็นคีย์บอร์ดแบบ full size ด้วยนะ และดีไซน์คือสวยสัตว์มาพวกมึง นั่นคือ Fantech MK918 Atom Pro 97 ที่รอบนี้ Fantech เขาจัดหนักจัดเต็มกับฟังก์ชันการใช้งานสำหรับน้องคีย์บอร์ดตัวนี้แบบสุดๆ และใช่ไอ้น้องนี่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับ M917 ตัวที่เคยรีวิวไปเมื่อก่อนหน้าเนี่ยแต่น้องตัวนี้จะมาในไซส์เบิ่มๆแบบ 100%ที่ให้มาทางหน้าจอ TFT แล้วก็ knob สวยๆที่สามารถปรับเพิ่มลดเปิดปิดเสียงได้แบบเนี้ยและในส่วนของหน้าจอเนี่ยไอ้เจ้าน้องตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งโชว์เวลาดูข้อมูลระบบ หรือว่าจะปรับแต่งเสียงก็ได้ และแถมเมนูของไอ้น้องนี่เป็นแบบภาษาไทยด้วยนะหรือจะเอาไฟล์ GIF มาใส่แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน สามารถเซตภาพไฟล์ GIF ผ่านซอฟต์แวร์ที่เขามีมาให้ได้เลย และในซอฟต์แวร์ก็สามารถปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมได้อีกเยอะเลย ทั้งการเซต macro เซตปุ่มฟังก์ชัน หรือจะปรับไฟ RGB ก็สามารถทำได้ มาพร้อม keycap ที่แต่งสวยมาให้แล้ว เรียกได้ว่าได้มาแล้วก็ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมได้เลยคีย์บอร์ดตัวเนี้ยในเรื่องของไฟเทคที่เขาให้มาจะเป็นไฟแบบ Full RGB ที่สวยทะลุบอร์ด และยังสามารถปรับโหมดไฟได้โคตรเยอะ แล้วมึงดูดิ แต่ละโหมดคือสวยๆทั้งนั้นเลยนะ การเชื่อมต่อของน้องนี่จะเป็นแบบ tri mode บลูทูธ wireless เสียบสายไอ้น้องนี่สามารถรับจบได้หมดเลยและคีย์บอร์ดตัวนี้สามารถรองรับการ hot swap ได้ทั้งแบบขา3 pin แล้วก็5 pin พร้อม mod โฟมมาให้แล้วด้วยแบบเนี้ยตัวสวิตช์ที่กูได้มาเนี่ยจะเป็นแบบ red นะส่วนเรื่องเสียงเนี่ยก็จะได้ประมาณเนี้ยลองฟังกันดู ถ้าใครกำลังหาคีย์บอร์ดแบบ full size ที่ได้มาทางหน้าจอ TFT เฟี้ยวๆ knob ใช้งานสวยๆ และฟังก์ชันการใช้งานที่ให้มาแบบจุกๆ แบบเนี้ยลองดูไอ้น้องตัวนี้ได้เลยนะ เออ แล้วก็ที่หน้าร้านก็มีให้เลือก 2 สีนะ สีขาวกับสีดำ สวยทั้งคู่เลือกตามอัธยาศัยได้เลยถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถดูได้ที่ช่องทางธรรมชาติที่กูหามาให้ได้เลยนะ เออ แค่นี้แหละ กูไปแล้ว เจอกัน